พลอยเฌอมาลย์เคลียร์ม้วนเดียวจบ ปมรักใหม่และรักเก่า ออกมาพูดเป็นครั้งแรกแบบครั้งเดียวเคลียร์ทุกประเด็นสำหรับสาวพลอยเฌอมาลย์ เกี่ยวกับเรื่องราวความรักกับแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพี ที่เพิ่งเปิดตัวชัดเจนว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ แถมยังมีโมเมนต์หวานๆกันถูกแซวเพียบ นอกจากนั้นก็ยังได้เปิดใจถึงปมดราม่ากับอดีตแฟนเก่าอย่างคลอดีนอาทิตยาที่เลิกรากันไปพักใหญ่ แต่เมื่ออีกฝ่ายออกมาพูดถึงเรื่องความรักกับการนอกใจ ทำเอาพลอยถูกโยงถึงประเด็นนี้ด้วย ล่าสุดพลอยได้ออกมาอธิบายว่า ความรักตอนนี้ดีก็เป็นเพื่อนกันมานาน อย่างที่ทราบเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว ก็มาในช่วงเวลาที่ถูกต้อง เวลาที่โอเคแล้ว จริงๆก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติส่วนประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้ เรามีอะไรอยากจะชี้แจงกับคำว่านอกใจ พลอยบอกว่าตอนคบกันน้องเป็นคนขี้อาย มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบออกสื่อ เวลาพลอยจะลงรูปบางทีก็ขอให้ลบ ซึ่งพลอยก็เข้าใจ ตอนเลิกกันน้องก็ขอว่าอย่าเพิ่งโพสอะไร หรือโพสว่าโสดแล้ว คลอดีนไม่รู้จะวางตัวยังไงพลอยก็เข้าใจและให้พื้นที่เขาตรงนั้น ไทม์ไลน์ไม่คาบเกี่ยวกันแน่นอน ไม่ผิดที่จะ move on ไว เพราะจบกันก่อน ก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ เรื่องคลอดีนออกรายการเห็นก็ช็อก เพราะน้องเป็นคนบอกว่าไม่อยากออกสื่อ ไม่อยากอยู่วงการบันเทิง โทรไปถามก้อย ก้อยบอกเคยติดต่อไปนานแล้ว น้องบอกไม่พร้อม แล้ววันหนึ่งน้องก็โทรมาบอกว่าพร้อมแล้วที่จะออกมาพูดเลยขอมาออกรายการ มันเลยเป็นกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดมันหมายถึงเรา พลอยโพสไอจีไม่คิดจะฟาดน้อง แต่กระแสมันกลายเป็นเรานอกใจ เราก็อยากพูดอะไรบ้างเพื่อปกป้องตัวเอง พลอยไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขา และเขาก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพลอย คลอดีนให้เพื่อนโทรมาขอโทษพลอย คลอดีนขอโทษนะ ถ้ามันทำให้พี่พลอยเสียใจและทำให้โดนตีความเป็นคนนอกใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ